เข้ามาเลย
PERSES จ้า
เป็นตัวเองครับ
มาเต้นกัน
It's my time.
เฮ้ยกระโดด
สวัสดีครับพวกเรา PERSES สวัสดีครับผมกฤตินครับ
สวัสดีครับผมเนครับ
สวัสดีครับ ผมปาล์มนะครับ
สวัสดีครับผมจังครับ
สวัสดีครับผมลักกี้ครับ
ก็ My Time นะครับจะเป็นเพลงที่พูดถึงแบบว่าให้เราเนี่ยเป็นตัวของตัวเอง Cause this my time ก็คือแบบว่านี่มันคือเวลาของฉันแล้วนะอะไรอย่างนี้ครับ
จริงๆผมชอบมิวสิกวิดีโอของเรา เพราะว่าเหมือนตัว เอ็ม วี กับตัวเพลงครับเหมือนไม่ได้ไปทางเดียวกันหมายถึงแบบว่าในเพลงก็จะเป็น symbolic อะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนในเนื้อเพลงมันก็จะมีความสว่างหน่อย แต่ว่าใน เอ็ม วี อ่ะก็จะมีความโทนแบบว่า dark dark นิดนึงอะไรครับเท่ๆ cool ๆอะไรครับใช่
เอ่อผมชอบที่ เอ็ม วี มันมันเป็นมีความลงตัวครับ ในทุกๆอย่าง รู้สึกว่าทุกคนเป็นตัวเองในตัวเองแบบมีความเป็นตัวเองที่อยู่ใน เอ็ม วี แล้วมันมาประกอบร่างกันแล้วมันเป็น PERSES ครับ
แล้วผมจริงๆผมชอบ production มากๆเลยครับ รู้สึกว่าแบบมันค่อนข้างจะแบบยิ่งใหญ่อลังการ แล้วก็แบบมีอะไรให้เราแบบ โอ้โอ้ว้าวโอ้
มันแบบ มันอึกมันอึกกระทึกมันโอฬารโอ้โห
อะไรเงี้ย
yeah oh my god yeah ครับทำไมถึงต้องเป็น PERSES เพราะว่าเหมือนพวกเราทั้งทั้งห้าคนนะครับ ก็มี character ที่แบบแตกต่างกันจากที่ที่พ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 ี่มองตอนแรกเนาะแต่ว่าพอเราอยู่ด้วยกันแล้วเหมือนมันมีอะไรเคมีบางอย่างที่มันแบบมันลงตัวมันดูแบบเฮ้ยมันดูเหมือนจะเข้ากันไม่ได้ แต่ว่าแบบมันเข้ากันเลยครับมันเป็นส่วนผสมที่แบบค่อนข้างที่จะแปลกใหม่หน่อยสำหรับผมสำหรับผมผมคิดว่ามันก็แปลกดีอ่ะเพราะว่าทุกคนดูแบบ นี่ก็อีกแบบนึง นี่ก็แบบนึง นี่ก็แบบนึง นี่ก็แบบนึงเลยครับ นี่ก็แบบนึงเลยอืม
ใช่ครับ เราแตกต่างแต่ไม่แตกแยกครับ
อ่าเป็นจิ๊กซอว์ที่แบบมารวมกันใช่ครับ ทั้งเพลงคือจริงๆความหมายทั้งเพลงก็จะมีความแบบหยุดฉันไม่ได้หรอกนะอะไรแบบไม่มีใครมาขวางฉันได้นี่คือเวลาของฉันแล้วอะไรครับใช่ทั้งเพลงก็จะแบบหมายความแบบ feel นี้อะไรแบบว่าความเป็นตัวเองอะไรเงี้ยเราอยากจะออกมาทำสิ่งที่เราทำผมว่าก็ทั้งเพลงก็คือสื่อความหมาย สำหรับผมพอได้ก้าวเข้ามาแล้วผมรู้สึกในทุกๆวันมันรู้สึกแบบมันคือจริงหรอแบบว่าเรามาเป็นแบบนี้จริงๆหรอเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็แบบว่าไม่มีวี่แววเท่าไหร่ที่แบบจะได้มาอยู่ตรงนี้เพราะว่า เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็ทำงานแบบว่าทำงานแบบถ่ายแบบโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยครับร้องเพลงก็เป็นแบบงานอดิเรกในชีวิตอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆเราอยากเป็นแต่ว่าเหมือนเราไม่คิดว่าจะมีโอกาสเข้ามาตรงนี้เพราะเราเองก็มีกำแพงสูงมากๆก่อนที่เราจะเข้ามาอย่างเงี้ยครับแต่พอเราได้เป็นเรารู้สึกว่าแบบ เออเราพอเรามาเป็นเรามันรู้สึกมีความสุขมากที่สุดกับสิ่งที่ทำเลยครับแล้วมันแบบ happy มากๆชอบมากแล้วก็อยากจะทำในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนเราก็ทำครับ เพราะว่าเรารักมัน
ก็สำหรับผมก็ช่วงแรกๆจะรู้สึกงงๆนิดนึงครับแบบว่า เอ๊ะ อะไรวะ แบบมันจะแบบ
อ่ะ
อ๋อนี่คืองงเหรอ
อันนี้งงอยู่ใช่ปะ
งงอยู่
อ๋อโอเค
งงๆอ่ะแบบช็อตๆนิดนึง
เออ
แต่แบบพอมาเรื่อยๆมันก็แบบ มันก็สนุกอะเหมือนมันได้แบบพัฒนาตัวเองแบบในหลาย ๆ เรื่องทุกๆวันอะไรเงี้ยแบบในทุกๆวัน
คนต่อไป
ของผมก็เหมือนฝันที่เป็นจริงอะครับเหมือนแบบ
หนู
รายการ
รายการ
จริงครับ
ก็
พักโฆษณาครับ
อ่ะมา
ก็เหมือนทุกวันมันสนุกมากเลยครับ แล้วมันเป็นสิ่งที่เราชอบด้วยครับมันมันมันเหมือนเราได้ทำสิ่งที่เราชอบด้วยก็เลยทำให้แบบมีความสุขในทุกวันครับแล้วก็เหมือนได้เจอทุกคนในทุกวันครับ เจอมากกว่าพ่อแม่อีกครับช่วงนี้
จริง จริงเริ่มจริงแล้วอันนี้
เออ
ของผมอ่ะเอ่อของผมค่อนข้างฉีกครับ รู้สึกว่าเราเราพอย้อนกลับไปดูว่าเราจบอะไรมาแล้วเราทำอะไรมาก่อนหน้านี้มันมันคนละด้านกันเลยครับ มันเหมือนคนละเวกันเลย เราเราจบวิศวะมาแบบไปสายธุรกิจสายเรียนเลยแล้วเราแบบมาเป็นศิลปินแล้วก็เลยยังลังเลอยู่ว่าเอ้ยก็ยังรู้สึกอยู่ว่าแบบเอ้ยนี่ฝันหรือเปล่าเนี่ยแบบมันใช่หรือเปล่าเนี่ยเราเราแบบมันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่า appreciate กับทุกเวลาที่ได้ทำลงไป แล้วก็ชอบมันมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ใช่
ผมก็รู้สึกเอ่อสนุกครับแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากจะพัฒนาตัวเองให้มันแบบดีขึ้นดีขึ้นอยู่ตลอดเวลา เพราะว่ามันก็เป็นความฝันที่แบบว่าเราอยากจะมาเป็นแล้วก็อยากจะมาทำตรงนี้ตั้งแต่เด็ก ๆ ก็เลยรู้สึกแบบสนุกแล้วก็ happy ครับ
เข้ามาเลย
PERSES จ้า
เป็นตัวเองครับ
มาเต้นกัน
It's my time
เฮ้ยกำลัง
คราวนี้อ่ะเราสัมภาษณ์ของปากของคอเล่นเกมกันดีกว่า เป็นมินิเกม
ครับ
ชื่อเกมว่าคิสซี่คิสซี่อะไรดีนะ
เนี่ย
อย่าร้องตามนะลูก
อุ้ย อย่าบอกนะให้พวกผมต่อร้องเพลงกันไปอีกแล้วเอาไม่ใช่
ไม่ใช่อะกติกาของเกมนี้มีอยู่ว่าทีมงานจะมีหมวดหมู่มาให้ห้าหมวดหมู่
ครับ
ซึ่งในแต่ละหมวดหมู่จะมีตัวอักษรให้หนึ่งตัวอักษร
อืม
ขึ้นต้นให้ โดยให้น้องๆตอบคำถามในแต่ละหมวดให้ได้ ใครช็อต feel นานเกินสามนะสามวิสามวิจะถือว่าแพ้ไป แต่ถ้าใครทำคะแนนได้น้อยที่สุดก็จะมีบทลงโทษพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
เรามาที่หมวดหมู่แรก หมวดจังหวัด ขอจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยชอช้างค่ะ
เชียงใหม่
ชัยนาท
ชลบุรี
เอ้ยเอ้ยเอ้ยชลบุรีไม่ได้แล้ว
เชียงรายเชียงรายครับ
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่ไปแล้ว
อ๋อชัยภูมิชัยภูมิ
เออ
ต่อมา
ข้อที่สองเป็นหมวดของผักผลไม้ ที่ขึ้นต้นด้วยออ่างค่ะ
แอปเปิ้ล
องุ่นองุ่นองุ่น
ถือว่ามีสติไม่กี่คนเองนะรอบนี้
อย่างเช่น อะโวคาโด
คิดไม่ออกเลยคิดไม่ออกเลย
เขาก็โดนมันตัวเอเลยของตัวเอ
หมวดที่สามเริ่มจากใครเริ่มจากใครดี
มันไม่ควรเริ่มที่ผม
อ่ะหมวดที่สามเป็นหมวดของสัตว์เออสัตว์ที่ขึ้นต้นด้วยสอเสือ
เสือ
เอ่อเอ่อ
สิงโต
อะไร
สิงไม่ใช่สัตว์
อ้าวสล็อต
ไม่ทันแล้ว
หมวดที่สี่เป็นหมวดของใช้ทั่วไป ที่ขึ้นต้นด้วยต่อเต่า
เตา
เตารีด
ตู้เย็น
เตาอบ
ตู้ซักผ้า
ตู้ซักผ้าตู้ซักผ้าไม่มีไม่มีตู้ซักผ้า
ตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้า
อ่ะหมวดสุดท้ายแต่หมวดเนี้ย
หมวดเนี้ยจะหมวดที่เรารู้อยู่แล้วเป็นหมวดง่ายๆแบบ standard
ที่จะให้พูดแล้วก็วนไปเรื่อยๆจนกว่าคนจะเจอคนที่พูดไม่ได้
อืม
โอเคครับ
จงบอกชื่อเจ้าหญิงดิสนีย์มา
จบละ
มันเยอะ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 
แอเรียล
แอเรียลอ่ะ
สโนไวท์
เอ่อออโรราครับ
อานา
จัสมิน
เอลซ่า
ซินเดอเรลล่า
เอ่อมัวน่า
โพคาฮอนทัส
ลาพันเซล
กำลังจะตอบเลย มูหลาน
เทียน่า
คิดออกอีกนะถ้าใครคิดออกพี่ให้ชนะเลย
อุตส่าห์มัน
นอกนั้นโดนนอกนั้นโดนลงโทษหมด
ยังยังเหลืออีกใช่ไหมครับ
สโนไวท์
สโนไวท์
เมริด้าเรื่อง Brave
ไอเนี่ย Beauty and the Beast
เบล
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 เออรู้แล้วล่ะใครจะชนะวันนี้
แล้วรู้แล้วด้วยว่าใครแพ้
ก่อนจะไปฝากคะแนนเดี๋ยวเราให้ฝากผลงานก่อนก่อนที่จะไปโดนบทลงโทษ
ครับก็ฝาก เอ็ม วี ซิงเกิลแรกของพวกเรา My Time ครับผม สามารถดูได้ที่ YouTube G N S underscore official ครับ G N E S T underscore official ครับ
แล้วก็ฝากโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ที่ perses underscore official ครับ P E R S E S underscore official ครับฝากด้วยนะครับ
อ่าโอเค มาถึงการประกาศคะแนนนะคะ คนที่ชนะได้แก่
เดี๋ยวมันนึงปะ
คิวขมวดเหรอ
แต่บทลงโทษเราอะยากจริง
เอาละ
คนที่ชนะได้แก่
เดี๋ยวเตรียมตกกระดิ่งเลยอะ
น้องปักกี้ค่ะเขาตอบคนสุดท้ายได้เนาะ
เหมือนว่าที่เล่นมาสี่ข้ออะเหมือนไม่นับคะแนน
มานับข้อสุดท้าย
อ้าว
อ่ะที่เหลือ
โดนบท
โดนบทลงโทษ
ครับ
คนแพ้ที่จะให้กอดแสดงความรักกันแบบแนบแน่น
แต่ทีเนี้ยมันจะโดนแบบโดนคนเดียวไม่ได้เนาะ
เออเราจะยอมเหรอ
ปักกี้โดนด้วยเหรอ
คนเดียวเหรอ
เออ
ใช่เรามาเป็นทีมใช่ไหม
เออ
เอ่อไม่ยอมดีกว่าครับ ผมอยากนั่งดูทุกคน
แสดงว่าบักกี้ไม่ได้อยากกอดพวกพี่
ก็ไม่รู้
ดราม่า
โกหกบักกี้รู้
เรากอดกันทุกวันอยู่แล้วไง
ดราม่า
เป็นเป็นได้ทุกอย่าง
เกิดได้ทุกอย่างครับ เราเป็นศิลปินเราต้องทำได้ทุกอย่าง
พร้อมแล้ว
ไม่พร้อมเลย
ปักกี้ไปยืนรอตรงนู้นก็ได้
ผมสามารถกำหนดได้ไหมเอาว่าให้
เอ้ยเป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ ทำให้ดูหน่อยดิทำให้ดูหน่อยดิทำไงนะ
ก็กอดแบบกอด
ทำให้ทำมาตามให้ดูหน่อยดิ
กอดแบบ
ไม่ได้ยังไม่รู้ไม่รู้
นึกภาพไม่ออกอ่ะนึกภาพไม่ออกแบบนี้ไง
มีล้วงเสื้อด้วย
อันนี้กล้องหนึ่งอันนี้กล้องหนึ่งสอง
อันนี้หันกล้องสองเลย
ไปแล้วกอดอีกกอดต้องกอดสี่คนด้วยกันกอดให้หมดเลย
เออ กล้องหนึ่งกล้องสองและกล้องสี่มาแล้ว
กล้องหนึ่งกับกับ
เอาหมุนตัวหน่อยหมุนตัวหน่อยหมุนตัวหน่อยหมุนหน่อย
เออ